คนที่ติดต่อกับหลวงพี่เนี่ย
ชื่ออะไร
เป็นคนไทยหรือเป็นคนจีน
คนไทย เป็นลูกชายของ ตม.ตอนนี้เขาเกษียณแล้ว
บิ๊กเกรียนเปิดโปงขบวนการจัดฉากวัดตีตราประทับวีซ่าปฏิบัติศาสนกิจเพื่อพระพุทธศาสนาพบความเชื่อมโยงแก๊งชาวจีนรวมหัวกับอดีตตำรวจตม.ร่วมกับลูกชายงาบสวยวีซ่าเถื่อน จนผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองออกคำสั่งเด้งตัดตอนสารวัตรด่านตม.จังหวัดบุรีรัมย์ ล่าสุดพลตำรวจตรีกฤษดากาญจนะอลงกรณ์ผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมืองสี่กองบัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสั่งการด่วนให้กองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสี่พร้อมกำลังลงพื้นที่สืบสวนหาข้อมูลที่วัดป่าเรไรตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
พักที่นี่นะ
อืมไม่มีนะไม่เคยมีไม่เคยมีใครพักพักนี่เขาบอกว่ามาปฏิบัติแค่ทำแค่
หลวงพี่ทราบไหม
สามชั่วโมงเป็นอย่างมากหรือว่าสองชั่วโมงครึ่งหรือว่าเขาเขาทำกิจการของเขาเสร็จเขาก็ถ่ายรูปเก็บภาพแล้วก็เขากลับกันหมด
คนยัน
ไม่มีการพักแน่นอนเพราะว่าไม่มีไม่เคยมี แต่ว่าเขาเอาอาจจะเอาชื่อไปอ้างยังไงนี่อันนั้นอาตมาไม่ไม่รู้
ด้านผู้การตม.สี่สั่งชุดสืบล้างบางไล่ล่าขบวนการจัดฉากต่อวีซ่าปฏิบัติศาสนกิจแล้ว ทั้งนี้จากข้อมูลพบว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ได้อนุญาตให้อยู่ต่อในราชอาณาจักรเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหตุผล ศึกษาพุทธศาสนาหรือปฏิบัติศาสนกิจแต่กลุ่มชาวจีนไม่เคยพักอาศัยวัดป่าเรไรมีเพียงมานั่งจัดฉากตำรวจตม.จังหวัดบุรีรัมย์ไม่เคยลงพื้นที่ตรวจสอบตีตาประทับให้เลย ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะหยุดแค่แพะสารวัตรหรือจะไปต่อ เมื่อสังคมมีคำถามบิ๊กเกรียนจะค้นหา คำตอบ